Hello, welcome to Guru Math Class. My name is Benz and you can call me ครู Benz ค่ะ วันนี้ครู Benz จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เรื่องแรกที่จะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของการบวกนะคะ เด็กๆรู้กันไหมเอ่ยว่าการบวกคืออะไรนะ ช่วยตอบครู Benz หน่อยได้ไหมคะว่าการบวกคืออะไรเอ่ย ไม่รู้กันใช่ไหมคะว่าการบวกคืออะไร ครู Benz จะบอกให้เลยนะคะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่าสองจำนวนนะคะ มารวมกันเนาะซึ่งคำตอบจะเรียกว่าผลบวกผลลัพธ์หรือว่าคำตอบนั่นเองค่ะ งงกันใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวครู Benz จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างแรกเลยค่ะ ไข่สองฟอง บวกไข่สามฟองค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นเท่าไหร่คะ วิธีการนับนะคะ ไข่สองฟอง บวกกับไข่สามฟองนะคะเราจะนับนิ้วด้วยกัน เรามีสองอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนับไปอีกสามค่ะ เป็นสาม สี่ ห้า ดังนั้นไข่ของเราก็จะมีอยู่ห้าฟองนั่นเองค่ะ ลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ รถห้าคัน บวกรถสามคันค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ ช่วยครู Benz คิดหน่อยได้ไหมคะ มีห้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ นับไปอีกสามค่ะ ดังนั้นจะเป็นห้า หก เจ็ด แปด คำตอบคือมีรถทั้งหมดแปดคันใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ ครู Benz จะมาบอกเทคนิคของการบวกเลขง่ายๆเลยนะคะ การบวกเลขนะคะ ตัวอย่างมีดังนี้นะคะ ตัวอย่างค่ะ สี่สิบแปด บวก สามสิบหก นะคะ นักเรียนคิดว่าได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ครู Benz จะบอกเทคนิคให้นะคะ เทคนิคก็คือนำเลขหลักหน่วยมาบวกกันนะคะ แล้วก็นำเลขหลักสิบมาบวกกัน แล้วนำเลขทั้งสองหลักมาบวกกันอีกรอบนึงนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ วิธีคิดก็คือนำเลขหลักหน่วยมาบวกกัน จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ แล้วนำเลขหลักสิบมาบวกกัน จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ดสิบ นะคะ เมื่อได้ สิบสี่ กับ เจ็ดสิบ แล้วก็นำเลข สิบสี่ กับ เจ็ดสิบ มาบวกกันอีกรอบหนึ่งนะคะคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับ แปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ สิบสาม บวก ยี่สิบสอง ค่ะ ลองช่วยครู Benz คิดหน่อยได้ไหมคะว่าคำตอบจะคือเท่าไหร่เอ่ย วิธีการคิดนะคะก็คือนำสามบวกกับสองใช่ไหมคะคำตอบก็คือห้าเนาะแล้วก็นำสิบกับยี่สิบบวกกันนะคะก็จะได้เท่ากับสามสิบใช่ไหมคะนำสามสิบมาบวกกับห้าดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับสามสิบห้านั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะการที่เราจะเก่งคณิตศาสตร์ได้นะคะเราต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะแล้วเราจะทำได้เนาะวันนี้ครู Benz มาบอกเทคนิคแรกไปแล้วนะคะถ้าอยากรู้เทคนิคต่อไปนะคะกดไลค์กดถูกใจไว้กดติดตามไว้นะคะแล้วเราจะมาเจอกันในเทคนิคต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะใครมีข้อสงสัยกับเทคนิคทางคณิตศาสตร์นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับครู Benz ได้นะคะสำหรับวันนี้ครู Benz ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย